โอเค เปิดตำรานะครับผมการสอนวนไม้ที่ถูกต้องตอนนี้เขาใส่โมลีมาด้วยนะ โอ้จัดเต็มเกินเฮ้ย โอ้โหตกใจ นึกว่าฆาตกรเดินมาเงาตะคุ่มตะคุ่ม โอ้โห Trapper เหรอ อุ้ย Trapper อย่างไม้หมูเนี่ยคือถ้าเรามองหลังอะเรามองไฟดีๆแล้วก็วิ่งวนอะ ปึ๊บ เนี่ยถ้ามันไม่มีฉงนเราวนได้หลายรอบเลยน่ะมันก็แค่วนน่ะ เจอแถบเป็นอะไรที่เก่งส้นตีนมากๆเลยนะ เนี่ยมันวางดิ โอ้ไปไกลเกิน โอ้มันฟาดอีกคนหนึ่งละ บ้านฟ้าเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ทุกคนรู้รู้จักกันอยู่แล้วเพราะมันมีทุกสนามถูกไหม หัดจุกจากบ้านฟ้าก่อนก็ได้ครับเป็นอะไรที่ง่ายสุดๆเลย เนี่ยวนเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ พอไม่ไหวจริงๆก็ วาย เนี่ย มีฉงนปะ เฮ้ยมีด้วย คือถ้ามีเราพับไม้เลยครับไม่ต้องไปงกแล้วเนี่ยไม่ไม่ทันแน่ไงก็เจ็บ พับไปเลย ถีบกระดานเร็วอีกโอ้ my god นี่นี่นี่แมทเทพแมทเทพเนี่ยเดี๋ยวสอนนะสอน อย่างนี้ไหมมองหลังให้ดีนะ แถบกลางเองหรือเปล่าไม่รู้ วนนี้เลยเฮ้ยกลางเอง เฮ้ยแถบกลางเองโอ้ my god มีฉงนด้วยเฮ้ยถอยดิ นั่น ขอให้มาฮุกนี้เถอะเข้ามาซอยนี้ no แถบกลางเอง เอ้ เนี่ยวนเลย มับ ผมบอกแล้วไงว่าสิ่งที่ ลำบากที่สุดสำหรับสายจุกก็คือฉงนเห็นไหมปกติเราจะวนได้สองสามรอบนะเราโดดหน้าต่างเล่นได้แต่คือทีเนี้ยมันไม่ได้ละ คือแม่งกระโดดแล้วมันมันจบเลยอ่ะมันกั้นอ่ะ หลักๆเลยคือตอนเนี้ยผมยังเอาตัวไม่รอดเลยแมททึบๆอย่างเงี้ยคือมันหลอกไฟง่ายแมททึบอะ แมททึบคือแมทอย่างเงี้ยเลยนะ แต่สนามฟาร์มอะมันอุ้ยโดนดึงหลังเอ้า โอ้แทงหลัง เนี่ย โอ้โหดูมันวางดิ เนี่ย วนเห็นนะเขาวิ่งมาคือดูไม่ต้องดูตัวมันก็ได้ดูไฟแดงๆข้างหน้ามันนะไฟแดงๆมาแล้วก็วนกระโดด ไฟแดงมาก็กระโดด โดนโมลีและไอ้ห่านั่น โอ้มันวางแถบเป็นว่ะมันวางแบบมือโปรเลยนะ professional เลยแหละโอ้วางต้นไม้หมูแล้วด้วยเฮ้ยตรงนี้วนได้เป็นสิบรอบเนี่ยเหลี่ยมเนี้ยก็วนไปเลย เหลี่ยมเนี้ยคือมันมันหลอกไฟเราไม่ได้แน่นอนครับเราเห็นหัวมันเนี่ยมอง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 หัวมัน มาหันหน้ามาทางเราหรือเปล่าเราก็วน ถ้าคุณคล่องปุ่มคุณก็วิ่งให้มันชิดชิด ยิ่งชิดเท่าไหร่ยิ่งดีแต่อย่าไปชิดจนติดนะก็วนวนจนเวียนหัว พอพับไม้ตรงนี้เสร็จแล้วก็มาเล่นตรงนี้ต่อเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้นี่นี่คือติดนะอันนี้คือติดต้องวิ่งดีๆมองหลัง อย่างเงี้ยเป็นต้น มีบาร์บีคิว โอ้กลับเลย นะผมลองเอาตัวอย่างจริงให้ดูเลย โอ้รีบเกินโมลีเกิน แมท แอล ที ก็วนตามสถานการณ์ครับ ฆาตกรมาไล่เราฝั่งไหนแล้วก็วิ่งกระโดดอีกฝั่งหนึ่งแค่นั้น แต่ถ้าใส่ฉงนก็คือแบบรอดยาก มาหากูดิ โอ้ยเดี๋ยวไว้กูใส่ตาดำ มันวางแถบเป็นนะเนี่ยคนเนี้ย คนมันวางดิ กลัวจะไม่เล่นนะดิ วางตรงเหลี่ยมนั้นอีกอะ อย่างเกลียดเลย นี่ละมวลตรงนี้ที่เราเช็คแล้วดีกว่า ดูดิจะได้กี่รอบ มาเหลี่ยมลึกเนี่ย นี่ไงที่ผมวิ่งเทสเมื่อกี้จำได้ใช่ไหม โอ้ฆาตกรหลงเกินกลัวแล้วใส่โมลีมันอะ นี่ดู สถานการณ์จริงสถานการณ์จริง เห็นไหมรอบนี้ก็คือต้องพับแล้ว เห็นไหมสองรอบรอเขาถีบ มูฟ เนี่ยมองหลังพยายามมองหลังเรื่อยๆครับจะได้รู้ว่าเขามาทางไหนนะ ถีบ แมนนี้วางวางแล้ว แมนนี้เขาวางแล้วอะแต่ผมรู้ว่าวางตรงไหน เห็นไหม ผมรู้ว่าเขาวางตรงไหน อืมพับไปเลย มันมีถีบกระดานเร็วด้วยตรงนี้มันเซตไล่ล่าอะไรนี่มาเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้วางครับ ผมเห็นเขาวิ่งผ่านได้ แล้วก็วนเลยฮะ เห็นไหมมันก็แค่วนอ่ะ เห็นนะ มองไฟ วนพับ แค่นี้ ซื้อเวลา เห็นเปล่า
ไอ้อ้วนไอ้หยอยไอ้หยอย
ไอ้หย่อยเหรอเอ้ยเจอแฮกแฮกรูนเลยถอนให้อยู่
สวย
ดึงเลยดึงเลยฮัลโหล บอลบอลดึงเลย
พี่ มันไม่เอาผมอ่ะ
ตาดำมอง โอ้กลัวเกิน
ไม่ไม่เนี่ยผมมาเดินมาหามันละ
เล่นไปแค่สาม perk พอ อย่างขำ อุ้ยเจอเร็วเกินไปหรือเปล่า
ตีของตก
ตีของ
ตีของตกตีของตก
ใช่เหรอโหแย่แล้ว มันรู้ได้ไงว่าพี่เอา perk หาของมาวะ
เฮ้ยเฮ้ยกูแตก ว่าแล้ว
บอลสองวิ ยังไม่สูญหายนะ อุ้ยโอ้โหไฟฉายม่วง โอ้ยน้องพลอยฉายฉายเป็นเปล่าไฟฉายอะ
ไม่ไม่ค่อยเป็นนะพี่
ไม่ค่อยเป็นเหรอ นี่มันปอกอนี่น่ะ
มันยืนเฝ้านี่
โอ้
ฮะ
หรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกลับ
ไปแล้วไปแล้ว
เดินไปบ้านฟ้า
อ่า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 
โอ้โหไอ้อ้วน
ไปเรียก
มึงเล่นหาเลยเนี่ย
ทำไมมันกลับมาเฝ้าเหรอ
โอ้โหมันยืนมองหน้าเลยพี่
มันยืนเออมันยืนเฝ้าอ่ะ
เกินมึงไปทำอะไรเขาหรือเปล่ากวักมือหรือเปล่า
โอ้โหไม่ได้กวักเลย
ไม่อยากจะเชื่อวะ
อ่ะมึงโดนปั่นฟรีนะอย่างเงี้ยกูบอกเลยมึงไม่น่ารักหรอก
นี่ นี่คำพูดโซโหเลยมึงโดนบัตรฟรีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยได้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 
เออ พี่ดูดูมันมองเลย บอส
ไปฉายม่วงมาดีจริงเหรอ บอดเกินบอดเกินเอาดิเอาดิ
โอ้
โอ้โหมันมันเลื่อยชนหินโอ้สถานการณ์บีบคั้นมากเมื่อกี้คือพี่จำจำเป็นต้องแบบต้องดึงเลยอ่ะ อย่าล้มนะเว้ยใครล้มคือซวยอ่ะใครคนไหนล้มคือคนนั้นซวยอ่ะคือมันยืนเฝ้า
ระวัง ระวังระวัง
มันยืนเฝ้ามันยืนเฝ้ามันเฝ้า
มันเอาผมพี่มันเอาผม
เออ มึงมาล้มโล่งๆเดี๋ยวกูฉายให้กู save เลย
เด็กนรกจริงๆนะมึงเนี่ยไอ้ซัส
เออลองล้มดิเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ฉายให้ไม่มีพลาดหรอกบอล
โอ้โห ลองล้มเฉย
<laughs> เปไปหนึ่งที หลอกให้มันถีบกระดานดิ
พี่มันเห็นพี่นะ เออ เอา
หนูซ่อมอยู่ข้างบ้าน
ได้ เฮ้ยแย่แล้วว่าบอล คนล้ม
สู้ๆครับ
สู้หน้ามึงดิ
พุทธังสรณังอะไรทุกอย่างสังฆังสรณัง
สารนังอะไร สารนังอะไร
สารนังกระจามิเพี้ยง รอดแล้ว
no
โอ้พี่มันไก่พี่อย่าไปกลัวมัน ใส่ชุดเลย
เออมันเลื่อยชน เฮ้ยกูไม่มองมันเลยอ่ะไม่กล้าสบสายตาเลย ตั้งแต่มีเธอ
เฮ้ยทุกคน
อ่าตีเมาไปหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีห้าทีจุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่ด้านในอาคารแก๊ส ปั่นเลยปั่นเลย ผมมาไล่พี่ยาวเลยดูดิ เฮ้ยมันโยกโยว่ะคนเนี้ย พูดเกือบแตกแล้วเมื่อกี้ก็เสี่ยวเกิน อุ้ยหลอกไฟ
เครื่องน่าจะเหลือติดกันอะ
มันไม่เพลินเอาดิเอาดิมาดิ เหลือในแก๊สหนึ่งเครื่อง ดูมันเล่นดูมันเล่น ทำอะไรอะ เอ้
เวิร์ด
ยอะเด้อะเด้ทั้งวันทั้งคืน ชื่นชมไม่สมหรือไทย
ไม่น่า
มับ
ปั่นปั่นเลยพี่
พี่ต้องฉีกมาเล่นอีกฝั่งอะ
เอ้ย เอ็ด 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 เอ้ย เฮ้ยมันไม่ยอมถีบ
ก็ดูสนุกเลย
มันไม่ยอมถีบอ่ะมันเพราะอะไร
เขาจะเล่นเชิงกับพี่เปล่า
อ่าพัดอุ้ยของตกไปแล้ว มันจะเชิงมันจะเชิงมันจะมวยเชิงกับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแยกไปปั่นที่อื่น แยกปั่นเลยที่มี perk
มาเดี๋ยววะ
ผมว่าไอ้ตัวนี้มีโนวันแน่จริง
ไปแล้วจ้า มับ หมีเปล่าเฮ้ยเปิดประตูเร็ว โอ้มันไม่ถีบกระดานเลยมันถีบแล้วมันถีบแล้ว อพยพอพยพอพยพ เปไม้ซ้ายขวาหน้าหลัง คือมาเล่นอย่างเงี้ยมันถ้ามันถีบไปตั้งแต่แรกผมก็ต้องเปลี่ยนที่เล่นแล้วนี่คือกลายเป็นว่าแบบดึงเวลาได้นานเกินอ่ะ เพลินหรือเปล่าล่ะไอ้หนุ่ม
ประตูหลังแมคโครอ่ะพี่เก้าเก้า
หลังไมโครเหรอ แป๊บนึงนะมาบานนี้เสร็จยังไงอีกบานหนึ่งอ่ะหลังไมโครเปิดเลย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 
เก้าละ
ไอ้บอล ออกเร็ว
เปิดแล้ว
เฮ้ยมันยืนนิ่งๆกว่ามันออกเกม <laughs> มันออกเกม
อะไรมัน
When I'm over all the songs beside you, and the words won't be enough, and you won't need to know the names of our faces, but they'll carry on for us. Well, it's a long way forward, so trust in me.